สวัสดีครับ ผมนายภาณุพงษ์ธนารักษ์วุฒิกรนะครับ เป็นนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ วิศวกรรมอุตสาหการนะครับ ปัจจุบันอยู่ในโครงการ สี่บวกหนึ่ง ควบปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจนะครับ ในมุมที่สมัครโครงการเนี่ยครับ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดครั้งแรกด้วย แล้วก็เป็นโครงการที่น่าสนใจ เพราะว่าผมมีความสนใจในเรื่องของการบริหารจัดการทั้งทรัพยากร ทั้งคน ทั้งสิ่งของต่างๆ พวกเนี้ย แล้วมันสอดคล้องกับมุมมองที่ว่า เอ้ย เราจบไปเนี่ย เราอยากจะเป็นนักบริหาร อันนี้น่าจะตอบโจทย์เรานั่นเองครับ สิ่งที่ได้รับจากโครงการ สี่บวกหนึ่ง ควบปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจนะครับ ก็คือเรื่องของความคิดเชิงการวิเคราะห์ของนักบริหารนั่นเองครับ ก็คือเราได้เอาความรู้ในเชิงของการบริหารจัดการเนี่ยมาใช้ร่วมกันกับความรู้ในเชิงของเทคนิคที่เราเรียนวิศวะมาครับ มาทั้งบริหารจัดการคน บริหารจัดการทรัพยากร การคำนวณต้นทุนต่างๆ การหาว่าเราควรจะ pricing หรือตั้งราคาสินค้ายังไงบ้าง รวมไปถึงนะครับ การเรียนคณะบริหารธุรกิจเนี่ยทำให้เราได้เห็น demand แล้วก็ supply ของตลาดว่าถ้าเกิดเราต้องการจะทำธุรกิจขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง ทำสินค้าขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย นอกเหนือจากการที่เราเป็นเป็นผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย เราต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจหรือ empathy กลุ่มลูกค้าด้วยนั่นเองครับ และที่สำคัญครับ เราได้เครือข่ายหรือ community connection ของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เรียนอยู่ในคณะบริหารธุรกิจด้วยครับ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนกับแค่คนที่อยู่ในโครงการ สี่บวกหนึ่ง เราได้เรียนกับเอ่อเพื่อนที่จบจากปอตรีแล้วมาต่อคณะ เอ็ม บี เอ ของม.เกษตรศาสตร์ หรือแม้แต่รุ่นพี่ที่เขาทำงานมาระดับหนึ่งแล้วเขามาต่อคณะบริหารธุรกิจของม.เกษตรศาสตร์เช่นกันครับ เราได้คุยในมุมมองที่ว่า เอ้ย คนที่ไปทำงานมาก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง หรือคนที่เอ่อจบแล้วทำไมเขาถึงเลือกที่จะต่อปอโทเลย เราได้มุมมองที่หลากหลายเป็นคลาสที่เราได้เห็นเอ่อเพื่อนๆเติบโตในแต่ละด้านที่แตกต่างกันค่อนข้างมากครับ สิ่งที่ท้าทายสำหรับโครงการนี้ใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิดมองในมุมของวิชาการนะครับ อาจจะไม่ได้แน่นหรือว่าหนักเท่ากับคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราเนาะ ด้วยความที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราเนี่ยเน้นเรียนในเชิงของการเจาะลึกในมุมมองของเชิงทฤษฎี แต่คณะบริหารธุรกิจเนี่ยเราเรียนในมุมมองที่ว่าเราจะบริหารจัดการหรือว่าจัดการทรัพยากรที่มีได้ยังไงได้บ้าง รวมไปถึงเป็นหลักสูตรปอโทอะครับ เราไม่ได้เรียนในเชิงของเจาะลึกขนาดนั้น แต่เราเป็นการเอ่อ thinking ที่ว่าถ้าเกิดอาจารย์มีคำถามขึ้นมา เราควรที่จะวิเคราะห์คำถามนั้น และตอบคำถามนั้นได้ในเชิงของมุมมองของเรา แล้วก็ให้เหตุผลยกเหตุผลต่างๆ มาสนับสนุนเอ่อคำตอบที่เราตั้งเอาไว้ได้ครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะทำให้เราสามารถนำเสนอมุมมองแนวคิดของเรา แล้วก็ดูว่ามุมมองแนวคิดของเราเนี่ยมันมีความสอดคล้องกับทฤษฎีที่มีอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันมีความเอ่อผิดตรงไหน หรือว่าไม่ตรงอะไรบ้าง ทางอาจารย์ก็จะช่วย discussion ตรงส่วนนี้ร่วมกับเรานั่นเองครับ จริงๆแล้วผมแนะนำกับนิสิตทุกๆคนเลยครับที่มีความสนใจเรื่องของการบริหารจัดการ หรือแม้แต่นิสิตที่ยังไม่รู้อะครับว่าตัวเองเรียนวิศวะมาตลอดระยะเวลา สี่ ปีเนี่ยเราชอบวิศวะจริงๆหรือเปล่า เราอยากจะทำงานสายวิศวะจริงๆใช่ไหม คณะบริหารธุรกิจที่เป็นตัวควบร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีครับที่ทำให้นิสิตนะครับได้ลองในมุมของ Extreme User คือเรามาเปลี่ยนสายสาขาวิชาเลย แต่อาจจะมาลองเรียนรู้ดูว่ามันมีมันเป็นยังไงเจอมุมมองเจอคนแปลกใหม่ขึ้น จะทำให้เราค้นพบตัวเองได้มากยิ่งขึ้นครับ นิสิตที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็สามารถมาสมัครได้เลยเพราะผมมองว่าสิ่งนี้มันเป็นโอกาสมันคือจุดจุดหนึ่งที่มันสามารถต่อยอดเป็นโอกาสต่อโอกาสเป็นจุดที่มันจะกลายเป็นเส้นนะครับถ้าเกิดจุดเริ่มต้นเรายังไม่ได้เริ่มเราแค่สนใจแต่เราไม่คว้ามันไว้เงี้ยครับมันก็จะไม่มีทางเป็นโอกาสที่จะนำทางไปสู่ direction ที่เราต้องการได้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลวิศลานะคะ ตอนนี้เรียนปี สี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาเครื่องกลค่ะ แล้วก็เรียนควบโครงการ สี่บวกหนึ่ง กับคณะบริหารธุรกิจค่ะ ค่ะ โครงการนี้นะคะ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่สามารถช่วยลดระยะเวลาในการเรียนนะคะ จากปโทค่ะ ที่เรียนปกติ สอง ปี ให้เหลือแค่ปีเดียวค่ะ โดยเรานะคะจะเรียนปี สี่ ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ พร้อมกับเรียนปี หนึ่ง ของปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจค่ะ แล้วก็สำหรับน้องๆนะคะ ที่เรียนคณะวิศวกรรม เราจะเป็นคนที่ชอบการแข่งขัน รวมถึงการแข่งขันพวกเทคโนโลยีต่างๆค่ะ ซึ่งการที่เราเรียนคณะบริหารปโทร่วมด้วยค่ะ เราสามารถทำการตลาดหรือถึงทำการจัดการ ซึ่งเหมาะกับธุรกิจในปัจจุบันมากขึ้นค่ะ โครงการนี้นะคะ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเลยค่ะ เหมาะสำหรับวิศวกรรมมาก เพราะว่านอกจากน้องๆนะคะ จะได้เรียนเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการจัดการต่างๆนะคะ น้องๆยังสามารถมี connection ร่วมกับพี่ๆที่เรียนจบไปได้นะคะ แล้วก็พี่ๆก็ช่วยดูแลพวกเราดีมากค่ะ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดรวมถึงเราสามารถนำความรู้ในบางส่วนนะคะของบริหารนะคะ มาใช้กับวิศวกรรมได้ค่ะ เช่นการเขียนวิจัยเป็นต้นนะคะ หลักที่ยากสำหรับตอนเรียนปี สี่ นะคะ ก็คือเรื่องการจัดการเวลาค่ะ เพราะว่าเราจะต้องจัดการเวลาทั้งของภาควิชาของเราเอง แล้วก็ทั้งของส่วนของบริหารเอง ถ้าสมมติตารางทับนะคะ เราจะต้องติดต่ออาจารย์ของภาควิชา แล้วก็ติดต่อของอาจารย์ของคณะบริหารด้วยค่ะ เราจะต้องเลือกจัดการเวลาให้แบบแน่นอนมากขึ้นนะคะ รวมถึงแบบว่าช่วงเวลาในการสอบนะคะ ก็จะต้องอ่านหนังสือหนักนิดนึง แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะทุกคน ค่ะ ก็อยากแนะนำให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่สนใจในด้านธุรกิจ หรือว่าอยากทำสตาร์ทอัพ รวมถึงมันจะมีหลากหลายสาขาให้เราเลือกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการ การตลาด หรือว่าการผลิตค่ะ น้องๆสามารถเข้ามาแล้วก็เลือกสาขาวิชาตามที่น้องๆสนใจได้เลยค่ะ ค่ะ ก็โครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ดีค่ะ ค่าเรียนลดลงเยอะมากค่ะ จากปกติ แล้วก็สามารถลดระยะเวลาเรียนในการ ในการใช้เวลาจาก สอง ปีเป็น หนึ่ง ปีได้ค่ะ รวมถึงเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้น้องๆนะคะ ลองมาเป็นผู้บริหารตัวน้อยนะคะ ก็ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ